สวัสดีครับ คันนี้เป็น Toyota Sport Rider โฟร์ Wheel Drive นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ห้า แอล สามพัน ซีซี นะครับผม รถคันนี้เดิมนะฮะ ไม่มีชนไม่มีอะไรนะฮะ ผมดูสภาพแล้วนะครับ สวยกิ๊บเลยครับ ล้อแม็กเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ ก็สมส่วนนะฮะ เข้ากับรถเผื่อใครชอบสไตล์นี้นะครับ เป็นรถ โฟร์ Wheel Drive นะครับ รถเครื่องยนต์ ห้า แอล สามพัน ซีซี โฟร์ Wheel Drive นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา โฟร์ Wheel รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ นี่นะฮะ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ มีแหลกหลังคาของ Carryboy ด้วยนะครับ รถไม่เคยลุยนะฮะ ดูจากสภาพช่วงล่างจากสภาพภายในนะฮะ แล้วก็ความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์นะครับ รู้เลยว่ารถคันนี้ใช้งานไม่หนักนะครับ นี่นะครับ Sport Rider ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี โฟร์ Wheel Drive นะครับ ห้า แอล นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูนะครับ นี่นะฮะ ดูสภาพนะครับ ก็ถือว่าสวยมากนะครับ คันนี้ภายในนะฮะ รถวิ่งมาทั้งหมด สามแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าโลนะฮะ นี่นะครับ ภายในถือว่าสวยนะครับ เบาะเบอร์ไม่มีทรุดนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา โฟร์ Wheel นะครับ เป็นเกียร์ปอปานะฮะ นี่นะฮะ วิทยุ preamp air conditioner อะไรครบนะฮะ แผงหน้าปัดลายไม้ พวงมาลัยยังดูสวยนะฮะ แสดงดูดูก็รู้นะฮะ รถคันนี้ใช้งานรักษานะครับ เปิดภายในข้างหลังนะฮะ นี่นะครับ ดูสภาพเบาะสภาพตัวพิงนะฮะ ก็คือรถโอเคนะครับ คันนี้มีแอร์หลังด้วยนะครับ แอร์หลังแอร์เย็นนะฮะ ผมขับมาร้อยกว่าโลแล้วฮะ คันนี้รู้เลยฮะ รถสภาพดีนะครับ ล้อแม็กเป็นเป็นแม็กขอบยี่สิบนะครับ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบนะครับ นี่นะฮะ เป็นยืนยันได้อย่างนะครับ ว่ารถไม่เคยลุยนะฮะ นี่เป็นยางครอบยางอะไหล่ให้ผ้าครอบยางอะไหล่นะครับ นี่นะภายในนะครับ จุดยึดจุดเอ่อครบมาฮะ นี่นะครับ ตู้แอร์หลังนะครับ เย็นนะฮะ ผมทดสอบแล้วนะฮะ ภายในข้างหลังก็กว้างนะฮะ โช้คหลังก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ นี่นะฮะ ภายในนะครับ สมบูรณ์นะครับ คันนี้ผมเห็นรถแล้วการันตีได้เลยฮะ ว่ารถเป็นรถดีคันหนึ่งนะฮะ เครื่องยนต์ระบบเบรกนี่สมบูรณ์แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะฮะติดแล้วนะฮะ ถ้าไม่ต้องเผาหัวนะครับนี่แอร์สวิตช์แอร์หลังนะครับสวิตช์ปั่นน้ำฝนหลังไล่ฝ้าอะไรอยู่ครบนะฮะระบบตรงนี้สมบูรณ์นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับสี่บาน เดี๋ยวภาษีผมจะต่อเป็นปีหกเจ็ดให้เลยนะครับ นี่นะฮะเครื่องยนต์ ห้า แอล นะครับ เครื่องยนต์ ห้า แอล ธรรมดานี่แหละครับ ทนทายาทเลยนะครับรุ่นนี้ ดูหน้าตาเดิมหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ ไม่มีร่องรอยการชนนะครับ นี่นะครับ เลขเปิดอะไรอยู่ครบนะฮะรถเครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับผมลองทดสอบขับหมดแล้ว Toyota Sport Rider เครื่องยนต์ดีเซล ห้า แอล เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel drive พร้อมใช้งานครับ